เอาจากหม้อเอาแค่แปลกไหมเนี่ยหมักเราสักหน่อยอะ
เบอร์กลางๆนะเบอร์
เอา
เบอร์กลางๆกับเบอร์ยังอ่ะ
ต้องปรับจ้าเบอร์หกจ้า
หนึ่งหนึ่ง สวัสดีครับนะนะวันนี้เราก็มา บ่อเหมานะครับบ่อตกปลา บี พี อำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่นะครับ นี่ครับบรรยากาศรอบๆเราได้หัวบ่อพอดีแต่เดี๋ยวเขาน่าจะมาอีกคนหนึ่งกำลังทำที่ใหม่ๆมีอยู่ทั้งหมดสิบสองสายครับผม ไม่รู้วันนี้ เราจะรอดปามกันไหมนะครับ วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ ดูตะกั่วของเราก่อน ทุ่นตอร์ปิโดเหมือนเดิมครับ ยี่สิบหกจุดห้า เซนเดี๋ยวรู้กันครับว่ามันจะเป็นเรื่องไหมแต่นั่งหัวบ่อนี่น้ำตื้นนะครับ นี่ครับแค่นี้ หกสิบเซนถึงเจ็ดสิบเซนได้ครับ ไกลครับนะอีกสามนาทีเดี๋ยวขอตัวไป เซตอาหารก่อนก็ช่วงแรกอาจจะเป็นถ่ายบรรยากาศก่อนนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่า บ่อนี้จะมีน้ำเดือดไหมนะครับก็เดี๋ยวดูกันไป
เดี๋ยวเฟซได้ผสมอาหารเตี้ย
เตรียมตัว
นะ
เอาเลยเลย
เมาเลยครับตอดแหแล้วบ้าเฮ้ย ลงแล้วครับลงแล้วไม่แรกไม่แรก ผู้ใดเนาะ โอ้แล้วทำไมอาหารมัน โอ้ มันปหน้าจิ้มแล้วปหน้าอันนี้แล้ว เดี๋ยวรอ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 จับตาคนนี้ครับนี่ความแน่นะ
มีบักอยู่ครับมีบักอยู่
แม่ดีครับไป อันนั้น สายสามศูนย์หรอของเพชรสายสามศูนย์
โน่วันเขาวันเขาขอได้เดี๋ยวละ
ปากตัวนี้ปากมันอย่ามาแวงแวงอ่ะ
มันโดนปูต้องลูกคีบกะ โอ้กระชังนี่ดูกระชังลายที่คนไปลากอ่างไม่ละออกมาเป็นเส้นสาย
อย่าเอามัดอุ้ยบึ้ดอ่ะ
หวดทุกวันนี้ไอ้ ก็ไอ้ ถ้าเข้าแถวเฮือนนี่พวกนี้นี่หลอกไปเข้าแถวที่ได้หรอ
แหมเดี๋ยวน้องก่อน
เออปาก
ป่ารุดอ่ะ มองหายไปเลย
เออ
ของไอ้อะ
เฮ้ยป่าเด้อให้ลงน้ำวะ
ผมว่าจะบอกว่างลงหน้าเห็นหรอ อย่างซับเบ็ดไปตั้งหลัง ไม่เที่ยวแล้วว่ะ
โอ้โนโนโน โทษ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 ตัวนี้มันใหญ่ไปหน่อยไหม
นะ
เขาห้าห้าได้ หัวใจต่ำ
เนี่ยเรียนรู้ น้ำดูมันขัง เนี่ยตัวนี้ไงฮะ
ของเสียนักดูวันนี้
เก่านี่คือ
ใส่โลเลยอะ
ใส่ไหน โลปลายบน
โอ้ เอาเตอร์ชีผมเปลี่ยนน้อยกับเขา
ฮะ
เจ้าของ
ไม่บอก เออเอาแล้ว เออ ดูตัวนั้นไงนะ เจ็ด แปดส่วนเลยนะ แปดเก้านะ เนี่ยหลังๆเนี่ยหลังๆนี่เริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเดี๋ยวนี้
โอ้โหเบ็ดฟังไรจริงดอก โอ้โห
เออเออเออทิกเซฟทิกเซฟ
ติ๊กเซฟนะติ๊กเซฟแล้วนะ
โอ้โห เซฟจะได้ไปตั้งขั้นวะ
ปากขึ้นโดนขึ้นบกปากโดนขึ้นบก
เพื่อนเอาป่ายลงน้ำครับ โคนกันลงน้ำ
ตามมันแหละ
มีแหมบามด้วยป้อมมันเนี่ย
ฮะ
มีแหมบามด้วยเนี่ย
โอ้
โอ้โหไอ้ยังตักกลางมันยังไม่เงียบอ่ะ
เอาละโดนโดนสอบละ
อากาศหน้าตายละเห็น โป่งนี่ เจอมาเยอะ เจ็บมาเยอะ
มันเยอะผมบ่
เนี่ยลอยหัวอยู่นี่ผมเล่นเล่น นี่อยู่นี่แดงๆข้างนั้นนะอยู่นี่ นั่นน่ะผมให้น่ะชุดใหญ่น่ะ
ครึ่งชั่วโมงครับ เงียบแล้ว <laughs> สิบโมงครับนะฟรีสไตล์ย้ายล็อกไปฝั่งตรงข้ามได้ ก็ตอนนี้ไปกัน สามคนแล้วครับ นู่นครับอย่างไว โอ้กัปตัน โอเคครับนะ ก็ ตั้งแต่ น้ำเดือดหายไปแค่ครึ่งชั่วโมง ก็แทบจะไม่กินกันเลยนะครับ ก็กินแค่โซนกลางๆบ่อครับ แต่โซนน้ำตื้นของเราที่หัวบ่อนี่คือ เงียบไปเลย ก็ถือว่า โอเคครับ ทุ่นใหญ่สามารถใช้ได้ในตอนน้ำเดือดครับ ซึ่งแยกอาการได้ชัดเจนมากนะครับ ถ้าเป็นทุ่นเล็กนี่คือ ปลาว่ายชนก็คือจะไหลหายไปเลย ก็จะไม่ค่อยเข้าปากนะครับ แต่นี่คือแยกอาการได้ดีมากครับ ก็คือเข้าปากทุกตัวเลยครับ ก็โอเคครับ วันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับ แต่ว่าตอนบ่ายๆนี่เราดึงปลาไม่ได้เลย ก็ไม่เป็นไรครับ ไปถือว่าวันนี้ มา ทดสอบนะครับว่าทุ่นใหญ่เข้าบ่อเหมาได้ไหม ก็ ก็คือน้ำเดือดนี่คือสนุกมากครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่า หมดน้ำเดือดละก็ต้องเปลี่ยนไปเล่นทุ่นเล็กนะครับ เล่นปลาเขียวกัน ก็โอเคครับ วันนี้ถือว่าสนุกเลย เดี๋ยวว่าไง ขอตัวเก็บของแล้วก็ส่งผลงานเลยนะครับ สวัสดีครับ โอเคครับ ไป ไปครับ ส่งผลงานกันนี่ พอได้สนุกครับ